สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกมะลิสวยๆน่ารักน่ารักแบบนี้กันนะคะ เป็นมะลิฉัตรพิกุลนะ สวยๆน่ารักน่ารักค่ะ เป็นการใส่เหรียญที่หลังนะคะ แบบนี้นะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตราระฆังเบอร์2นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ นี่นะคะลีจะตัดริบบิ้น4เส้นที่ความยาว80เซนติเมตรนะ รวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ จะได้แบบนี้นะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันเลยนะคะ นี่นะลีจะจับริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็จะสวมด้วยเส้นที่2เส้นที่3สวมเอาเส้นที่2ในลักษณะนี้นะคะ เส้นที่4นะเข้าตรงช่องที่1ค่ะแล้วก็เปิดให้กว้าง ดึงเอาเส้นที่3ออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นฐาน4แล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาสานเป็นฐาน8กันนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นฝั่งขวามือ ทับเฉียงขึ้นมาด้านบน จับเอาริบบิ้นเส้นด้านบน ทับเฉียงลงมาฝั่งซ้ายมือ จับเอาริบบิ้นเส้นฝั่งซ้ายมือนะคะ ทับเฉียงลงมาด้านล่าง ในลักษณะนี้นะ เสร็จแล้วจับเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างนะคะสอดเข้าตรงช่องนี้นะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ นี่นะคะ ได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะกดกดจับจับให้กระชับนะคะ ก็จะได้เป็นฐาน8แล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่2เส้นที่2ทับด้วยเส้นที่3เส้นที่3ทับด้วยเส้นที่4เราจะมีริบบิ้น4เส้นด้านบนนะคะแล้วก็มีริบบิ้น4เส้นด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกันเลยนะคะลีจะจับริบบิ้นเส้นที่1ด้านบนวางลงมา เอาเส้นที่1ด้านล่างขึ้นมาด้านบน2ด้านบนวางลงมา เอา2ด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่3ด้านบนวางลงมา เอา3ด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่4ด้านบนวางลงมา เอา4ด้านล่างขึ้นมาด้านบน ในลักษณะนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะจับหมุนมานะคะ นี่นะ เราก็จะเหลือริบบิ้น4เส้นด้านบนเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวลีจะจับให้มองเห็นช่องที่เสียบถนัดนะคะ นี่นะ ได้แบบนี้ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่1ด้านบนวางลงมาก่อนนะคะ เส้นที่2นะ สอดเข้าตรงช่องแรกเลยนะคะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบน นี่นะ เส้นที่3สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกเลยนะคะ ออกช่องถัดมาเลยแบบนี้นะคะ เส้นที่4นะ สอดเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมาแบบนี้นะ นี่นะคะ ทีนี้ลีก็จะปล่อยมือออกมานะ จับให้เข้าที่ค่ะ สังเกตง่ายๆนะคะ จะมีริบบิ้นออกทุกช่องเลยนะ ทั้ง8เส้นเลย นี่นะคะได้แบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมานับข้าม3เส้นนะคะแล้วก็พาดนะลีจะเริ่มนับจากเส้นนี้ก่อนเลย1 2 3จับเอาริบบิ้นพาดมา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 แบบนี้นะคะทีนี้เราจะเหลือริบบิ้น3เส้นแล้วนะจะไม่มีที่พาดแล้วนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะนี้นะขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกเลยนะเส้นถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะคะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมาในแบบนี้เส้นที่2จับริบบิ้นโค้งมาลักษณะเดียวกันสอดเข้าตรงช่องแรกเลยนะคะออกช่องถัดมาเลยนะ นี่นะคะ ทีนี้ก็เส้นที่3นะคะจับริบบิ้นโค้งมาลักษณะเดียวกันขยับมาตรงปลายนะคะเสียบเข้าตรงช่องแรกเลยออกช่องถัดมาเลยนะคะ นี่นะริบบิ้นจะไล่เรียงกันออกมาในลักษณะนี้นะคะจับให้เข้าที่อีกครั้งหนึ่งค่ะ ทั้ง8เส้นเลย นี่นะคะจะได้แบบนี้เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะ ลอดผ่าน3เส้นนะนี่นะคะ1 2 3แบบนี้นะ ทั้ง8เส้นเลยค่ะ นี่นะคะเสร็จแล้วจับให้กระชับเลยค่ะทั้ง8เส้นเลย นี่นะคะพอกระชับแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะเดี๋ยวลีจะเปิดให้มองเห็นชัดๆนะนี่นะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนนะคะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังในลักษณะนี้เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้านะคะขยับมาตรงปลายนะแล้วก็นับถอยจากเส้นของเขานะคะ1 2 3นี่นะแล้วจับเอาตัวริบบิ้นนี้นะคะเสียบเข้าไปตรงช่องที่3นะริบบิ้นจะออกมาตรงด้านล่างนะคะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมานะ นี่นะคะเราจะเอาไว้ประมาณนี้พอก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาไล่จับกลีบกันอีกครั้งนะ ต่อเลยนะคะ จับริบบิ้นเอียงมาด้านหลังนี่นะคะ ให้อยู่ในลักษณะนี้ แล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าอีกครั้ง ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปเหมือนเรานับเส้นแรกนะคะ 1 2 3 แบบนี้นะ ริบบิ้นจะไล่เรียงกันออกมาในลักษณะนี้นะคะ นี่นะ แล้วเราก็จะค่อยๆจับดึงลงมานะคะ ดูกลีบด้วยนะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะคะ ริบบิ้นของเราจะเอียงรับกันในลักษณะนี้หมดเลยนะคะ ทั้ง8เส้นเลยนะ นี่นะ แล้วก็ตรงที่เราเสียบจะไล่เรียงกันมาในลักษณะนี้ นี่นะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะ นี่นะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ถ้ามองไม่เห็นเราสามารถเปิดดูได้นะคะ จะได้มองเห็นตรงตัวดอกนะคะ ช่องที่เราเสียบนะ ริบบิ้นก็จะออกมาตรงด้านล่าง นี่นะ ต่อเลยนะคะ เส้นที่8แล้วนะ จับริบบิ้นพับเอียงมาในลักษณะนี้ แล้วจับพับมาด้านหน้าอีกครั้ง เปิดกลีบขึ้นมาดูได้เลยนะคะ นี่นะ จะได้มองเห็นตรงตัวดอกนะคะ ช่องที่เราจะเสียบลงมานะคะ นี่นะ ริบบิ้นจะไล่เรียงกันออกมาในลักษณะนี้นะคะ ทั้ง8เส้นเลยนะ เสร็จแล้วเราก็จะมาไล่จับให้เข้าที่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ทั้ง8เส้นเลยนะคะ เราก็จะได้เป็นรูปตัวดอกนะ นี่นะคะ เป็นรูปตัวดอกมะลิของเราแล้วนะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลัง แล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้ง ในลักษณะนี้ ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกเลยนะ ที่ตรงกับเส้นของเขานี่นะคะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่าง แล้วก็ค่อยๆดึงลงมานะ นี่นะคะ พร้อมดูกลีบด้วยนะ จะได้ในลักษณะนี้ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ เดี๋ยวลีจะทำช้าๆนะคะ จะได้ทำไปพร้อมๆกัน ทีนี้ก็เส้นที่8แล้วนะคะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าโค้งกลับไปด้านหลังแล้วก็พับกลับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกเลยนะคะใต้เส้นของเขาเองเลยนะคะให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างแล้วก็ค่อยๆดึงลงมา นี่นะจะได้ในลักษณะนี้ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะสวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้วนะทีนี้เราก็จะมาสานเก็บปลายริบบิ้นกันนะคะดีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปใต้เส้นนี้เลยนะคะถัดจากเส้นของเขานี่นะให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ นี่นะคะได้แบบนี้ต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลย นี่นะเสร็จแล้วดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะทีนี้เราก็จะมาไล่ตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะคะนี่นะตัดออกสั้นหมดเลยค่ะทั้ง6เส้นเลย นี่นะคะตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะทีนี้เราก็จะมาใส่เหรียญตอนขั้นตอนสุดท้ายกันเลยนะคะ ใส่เหรียญลงไปเลยนะ นี่นะคะ นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะตัวนี้จะเป็นลายดอกมะลิฉัตรพิกุลสวยๆน่ารักน่ารักแบบง่ายๆเลยนะเพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะสำหรับคลิปนี้ลีขอจบเพียงแค่นี้ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชมขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ